กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนนะคะยินดีต้อนรับกับช่องลัดดาชาแนล กับสาวชัยภูมิคนมักตัวเลขผู้เก่าผู้เดิมรายงานตัวในคลิปนี้เนาะค่ะเลข เด่นเงินล้านของอาจารย์กร10อันดับขายดีศิษย์หลวงพ่อเนืองเนาะค่ะนำมาฝากกันในคลิปนี้พี่น้องก่อนสิเข้าไปเบิ่งข้อมูลก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลบุญกฐินเนาะค่ะพี่น้องก็ขออนุโมทนากับทุกๆท่านที่ทำบุญกันเนาะค่ะพี่น้องจ้า เฮามาเริ่มกันเลยเนาะค่ะสำหรับแนวทางอาจารย์กรเด่นเงินล้านเนาะค่ะเข้าที่62เนาะค่ะเพิ่นให้26เนาะค่ะพี่น้องสำหรับใบฟ้างวดใหม่ยังบ่ทันได้มาใบฟ้ามาเบิ่งตัวเด่นของเพิ่นก่อนเด่นบนและล่างงวดนี้0และ6เนาะค่ะ1เดือน11 67สำหรับเด่นเงินล้านของอาจารย์กรปล่อยมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็มาต่อกันที่แอดน้ำพุชุดเดียวรางวัลที่1เนาะค่ะผู้ใดมักก็ตามมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ261เนาะค่ะพี่น้องเน้นๆเม็ดเดียว61ค่ะพี่น้องค่ะ ตามต่อกันที่เลขล็อก2ตัวล่างเนาะค่ะพี่น้องล็อกได้บ่มาเบิ่งกันงวดนี้เนาะค่ะ9119ล็อกแน่นอนแล้วก็10อันดับขายดีเนาะค่ะพี่น้องเริ่มกันที่อันดับที่1 72 23 52 13 17 15 89 28และก็58อันดับที่10คือ92เนาะค่ะพี่น้องสำหรับ10เลขเด็ดเลขดัง1พฤศจิกายนเนาะค่ะพี่น้องจวดจ้านกันต่อกันที่แนวทางของ แอดประกอบเนาะค่ะวิ่ง5และ6 053 759 164 669 50 53 57 59 61 64 66 69สำหรับชุดเต็มของแอดประกอบเนาะค่ะรอใบเน้นของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องคะสำหรับแอดประกอบมาปิดท้ายคลิปนี้กับ แนวทางศิษย์หลวงพ่อเนืองเนาะค่ะเดินดียาวต่อเนื่องงวดใหม่กะปล่อยมาแล้วเนาะค่ะมาเบิ่งกันว่าให้เด่นหยัง05และ8 01 04 07 51 54 57 81 84 87เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แนวทางกระจบลงแล้วหวังว่าคงสิถูกใจบ่หลายกันหน่อยเนาะค่ะพี่น้องคะ ขอขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะพี่น้องคะ แล้วพบกับแอดใหม่คลิปต่อไปสวัสดีค่ะ